ครับวันนี้ก็ เจาะ รูนะครับ เพื่อที่จะ ฝังเสารั้วนะครับ เป็นเสาคอนกรีต อันนี้ก็แทงลงไป ประมาณ1เมตร20นะครับ ระยะห่างประมาณ3เมตร50นะครับระยะห่างระหว่าง เสานะครับ นี่ใช้ มอเตอร์ไฮดรอลิกนะครับในการเจาะ สบายๆครับ ก็ใช้แรงกดหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าตัวสกรู ก็จะดึง ตัวเองลงไปอยู่แล้วนะครับ ก็จะมี การถอนขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะ สลัดดินออกนะครับ อันนี้ก็ใช้ คูโบต้าเล็กครับ 3 ตันครึ่งนะครับ นี่ ถ้าใคร แทงแบบนี้ได้ก็จะ ได้ค่าแรงดีนะสำหรับคนขับนะครับ หรือว่ากดเสานะครับ กดเสาได้ กดเสาเข็มได้อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะ ราคาก็จะ อัพค่าตัวขึ้นได้อีกนะครับ เพราะว่ามันยากครับ การแทงเสาเข็ม การกดเสาเข็มให้ตรง มันจะยากกว่าการขุดดินนะ อันนี้ก็ดีหน่อยครับ ดินเป็นดินทรายนะครับนี่ ไม่ได้เป็นดินที่แน่นและแข็งมากนะครับ ลึกครับลึก แล้วก็เป็นทีมงาน ฝังเสานะครับ ฝังเสาแล้วก็ จะมี การ เทปูนด้วยนะครับ มาดู ทางนี้ต่อนะ อันนี้ก็ เป็นบริเวณรอบๆนะครับ ของที่ทำงานผมนะครับ ก็ พาเพื่อนๆครับมาดู นะครับ นานๆจะ มาทีนะครับ อันนี้ก็เป็นอะแดปเตอร์สร้างนะครับนี่ในการ แปลงใส่นะครับรถนะครับ สบายๆครับรถก็ไม่ได้เร่งมากนะครับนี่ดินมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ ก็สลัดออกนะครับ ถ้ามันได้เป็นรูแล้วมันก็จะง่ายครับ แต่ถ้าแทงทีแรกแทงยาก นะ นี่ ต่อไปนี่แถวนี้ก็จะเป็นโรงงานหมดแหละ นะครับเขา มาซื้อที่หมดแล้ว คนจีนมาซื้อที่หมดแล้ว <laughs> นี่ผมเห็นมากับตัวนี่โอ้ คนจีนนี่เยอะมากครับในไทยเนี่ย มาร่วมหุ้นกับคนไทย เยอะมากครับ นี่ครับแทงก็ ระยะเวลานะครับรูหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีอะตีไป5 นาที มันอยู่ที่การเอาดินขึ้นนะครับเอาดินขึ้นก็ถ้าเราอยาก เอาดินขึ้นบ่อยก็มันก็จะนาน นะครับ อันนี้ก็อยู่ในเขตบริเวณของ อันนี้ เป็นเขตที่สามารถส่องกล้องได้นะครับก็คือ ฝังรั้วเนี่ยเราฝังขยับมาข้างในที่ตัวเองนะครับไม่ได้ฝัง พอดีเป๊ะนะ คือขอบเสานอกเนี่ยมันจะอยู่ แนวหลักโฉนดนะครับ ตามแผนที่ตามโฉนดเลย